อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราทั้งๆท,ที่เราทําความดีแต่ว่าผลสนองให้กับเราเป็นปัจจัยแห่งความเลาร้อนนั่นถือว่าเราใช้หนี้กรรมเข้าไปชาตินี้เราไม่ได้ทําเขาใช่ก่อนเราคงทําเขา เมื่อเขาจะมารับผลของเขาคืนก็คืนนี้ก็ไป่อตามอัิยาัยใครเขาจะด่าแล้วก็เฉยยิ้มเพราะเราไม่ได้มีโอกาสใช้นี่แล้วใครเขาจะดินทาแล้วก็ยิ้มเขาเขาจะแกร่งแกล้งก็ช่างตั้งหน้าตั้งตาทำความดีถ้าน,นอกจะนั่นก็มีจิตน้อมในความไม่ตาย ว่าโอ๋หนอคนทั้งหลายเหล่านี้ทำไม่จริงโง่อย่างนี้ถ้าเขาด่าเราเ้าก็เราด่าตอบเขาจะมีความสุขหรือความทุกข์เราเป็นมิตรกับเขาเขามีความสุขเพราะเรากับเขารักกันแต่ว่าถ้าเขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเราก็ไม่ประกาศตนเป็นศัตรู แต่ว่าตัวเขาเหล่านั้นเขาจะมีความสุขไหมเขาก็มีความทุกข์เพราะว่าเขาคิดว่าเราเป็นศัตรูกับเขาเขาจะต้องระแวงอันตรายที่เราจะทากับเขานั่น,สนแสดงว่าเขาสร้างความทุกข์ของเขาเองคนเลวกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่าการประกาศตนเป็นศัตรูกับคนอื่น บางทีคนอื่นยังไม่คิดว่าจะทําอันตรายเขาแต่เขาคิดเขาคิดว่าคนเราเมือคนที่เขาด่าไว้เขาว่าไวเขานินทาไว้เขากล่งแกล้งไว้จะทำอันตรายกับเขาคนประเภทนี้ใจของเขาไม่มีความสุข